ครับโอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ก็ได้รับกล้อง Yashica electro 35 นะครับ ตัว gen แรกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำการunbox กันสดๆเลยนะครับ unbox กันแล้วก็ ดูว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ได้มาในราคา 800 บาทนะครับ ก็สภาพยัง โอเคนะ แต่ว่าพวกเรื่องชัตเตอร์ยังไม่ได้ test ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ คือในราคาเนี้ยผมถือว่ามันโอเคมากๆแล้วนะ แต่ว่า จะใช้ได้หรือไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้จะแปลกๆหน่อยนะ พอดีว่า ลองใช้ตัว Olympus ลองถ่ายดูนะครับ ก็ปกติเนี่ยผมจะใช้ตัว iPhone 7 นะครับ ถ่าย เพราะอันนั้นมันได้ 60 เฟรมนะ อันนี้ ไม่น่าจะถึง 60 โอเค อันนี้ได้จากพี่ นราทิพย์นะครับ ส่งโดยเคอรี่ ถอนมาค่อนข้างจะดีนะครับ แน่นหนาเลย จืบ ยาชิก้า จากที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้ใช้นะครับ ตอนนี้นี่ผมผ่านมือมาหลายตัวมาก ยาชิก้านะ ผ่านมาเยอะ 3 ตัว 4 ตัวแล้ว เป็นยังไง เป็นยังไง อันนี้เป็นตัวแรกนะครับของยาชิก้าที่เคย ผลิตออกมานะครับ รุ่นแรก สวยอยู่นะ โอเค ก็วิธีเช็ค อันดับแรกที่ผมจะเช็คก็คือ เปิด ห้องฟิล์มสะอาดนะครับ แล้วก็ลองปรับ F โอเค ปกติ ชัตเตอร์ทำงานนะครับ ลองชัตเตอร์ B ชัตเตอร์ B ครับไม่ทำงานนะครับ เหมือน ตามที่เราเคยคุยกับพี่เขาไว้นะครับ ตามนี้ ตัวการขึ้นฟิล์มเมื่อกี้มันติดอะไรวะ หน้าชัตเตอร์ B ไม่ทำงานนะ แต่ auto ทำงาน โอเค ก็ เลนมีลาไหม ขอดู viewfinder นะครับ แป๊บหนึ่ง ไอ้ยากระจก rangefinder ไม่มีนะครับ ไม่รู้ใจเห็นไหม แต่ว่าตัวโฟกัส rangefinder ไม่มี นะฮะ ตัว rangefinder ไม่มีแต่ว่า ยังถ่ายได้อะไรได้ปกตินะครับ เดี๋ยว รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอา ถ่านนะครับ มาเช็คกันตรงนี้เลย นะครับว่ามัน ใช้ได้ไหมนะครับ แป๊บนึง โอเคครับโทษทีนานนิดนึง LR 44 2ก้อน แล้วก็ CR 123 1ก้อน ข้างล่างค่อนข้างเงานะดู เงาอยู่นะครับ เราใช้เหรียญแป๊บนึง ถ่ายค่อนข้างจะบ้านๆไม่มีการเตรียมไม่มีการ เตรียมตัวอะไรนะครับก็ขออภัยด้วย โอเค ด้านบวกบวกด้านไหนวะ ด้านนี้ ใส่ อุ๊ปส์ ก็ลองคอมเมนต์กันนะว่าชอบภาพ ของกล้องตัวเก่า iPhone 7 หรือว่าตัวนี้นะครับ โอเค ลองปรับ ไฟแบตไม่ติดนะ ไม่เป็นไร ไฟ slow over ไม่ติด ผมตั้งอะไรผิดหรือเปล่า หรือว่ามันไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ติดนะครับไฟ หรือว่าผมยังใส่ฐานไม่แน่น นี่คือสุดแล้วนะ ไฟไม่ติดนะ ปกติขนาดนี้มันน่าจะต้อง ติดแล้วนะครับ นะฮะไฟไม่ติด ไฟไม่ติด อาจจะเป็นตามอาการที่เขาบอกนะครับว่าไฟไม่ติด โอเครับสภาพ เพราะว่าได้มาราคานี้ถือว่าถูกมากละ นะครับ โอเคนะ ก็ ต้อง test อะไรอีกว่า Shutter B ไม่ทำงานนะครับ ห้องฟิล์มก็สะอาดดี ชัตเตอร์ทำงานนะ แต่ว่าผมจะทำให้มัน เปิดค้างไว้ยังไงวะ แฟลช ไม่ได้ อยากดูลาจังเลย ก็นั่นแหละครับ น่าจะเป็นประมาณนี้นะ โอเค ก็จบคลิปไว้สำหรับ Yashica electro 35 นะครับ โอเค แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมน่าจะสอนวิธีการทำความสะอาด rangefinder นะครับ โอเคครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ